สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ ผมหลุยส์ครับ
ผมนีโอครับ
วันนี้เราสองคนนะครับ ก็มาวาดรูปกระบอกน้ำครับผมกับ PRAEW CHARITY
ซึ่งถามว่าเราจะวาดไปทำไม
อืม
เพื่อเปิดประมูลเพื่อเอารายได้เนี่ยไปช่วยเหลือผู้ป่วยโรคหัวใจ
ใช่เลย
ใช่ครับ แล้วก็อยากให้ทุกคนมาประมูลกัน
กันเยอะๆเพราะว่าได้ทำบุญด้วย
ได้ทำบุญด้วยอยากช่วยใช่ครับ
ใช่ครับผม
เราจะวาดเลยไหม คือปกติเวลาเราผมจะวาดรูปคนผมจะวาดเป็นสามแง่ง แต่นี่เป็น หน้าที่ผมวาดได้ถนัดที่สุดแล้ว แล้วก็เป็นรูปภาพที่ผมวาดประจำตอนวัยเด็ก เพราะเป็นรูปภาพเดียวที่ผมวาดได้ ผมก็เลยอยากจะกลับมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากให้ประมูลรูปภาพนี้กันไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่เคยวาดให้ใครเลย ตั้งชื่อว่า ไอ้หัวฟูหน้ายิ้ม พอเราได้ช่วยคนเนี่ย
อืม
หน้าก็จะยิ้ม ยิ้มแย้มมีความสุข
อ่า อ่า
ใช่ครับ แล้วก็แถมลายเซ็นนะครับ ไม่ใช่ลายยันต์นะครับ ลายเซ็นนะฮะ
อ่ะครับผมของหลุยเสร็จแล้ว นี่ครับผม อ่า ก็มีลายเซ็นหลุยครับ อันนี้มีลายเซ็นหลุย แล้วก็บอกว่าเดือนเกี่ยวกับโรคหัวใจอ๋อก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าสมมติแบบอยากให้นึกถึงใครก็อยากให้นึกถึงพ่อแม่แล้วกันครับ ผู้หญิงผู้ชาย เป็นพ่อแม่เป็นผู้ให้กำเนิดเราเราก็แบบว่าเหมือนแบบ
หืมกูต้องวาดเพิ่มแล้ว
<laughs> อะไรอย่างงี้ก็แบบรักกันอะไรอย่างเงี้ยจะแบบมีเราขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็แก้วแห่งความรักแล้วกันเรียกว่าเหมือนแบบเอาผมอัดความรักเข้าไปในแก้วนี้เต็มที่เลย
หัว
ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมทำบุญกับ PRAEW CHARITY ด้วยกันเยอะๆนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมเอาไว้หัวฟูไปกลับบ้านไปด้วยนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วแก้วแห่งความรักด้วยนะครับ
เอ อเป็นสไตล์มินิมอลวาดน้อยเรียบหรูแต่โก้
ครับผมน้อยแต่มากเรียบแต่โก้ครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย